งาน Grand Opening ค่ะ กับทางร้าน Mister DIY สาขาตลาดสดคลอง สิบสอง นะคะ โปรโมชั่นดีๆของเรานะคะจัดกันแค่ สาม วันเท่านั้นค่ะ ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมค่ะ จนถึงวันอาทิตย์นะคะที่ สิบสี่ มีนาคม จัดกัน สาม วันแจกหนักจัดเต็มค่ะ แบบจุกๆนะคะ ใครที่บอกว่าอยากได้ร่มสวยๆค่ะ เพียงแค่มียอดการซื้อเนี่ยผ่านร้าน Mister DIY ครบทุก สองร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง ใบเสร็จค่ะ รับทันทีนะเป็นร่มคันใหญ่สีรุ้งค่ะ กับ Mister DIY ขนาด สี่สิบเจ็ด นิ้วกันเลย เออ อาจจะมีหลาย ๆ ท่านนะคะที่ไปซื้อกันแล้วได้ร่มมาแล้ว ลองเอามาบอกต่อเพื่อน ๆ ได้เลยนะคะ โปรโมชั่นของเราใครไปไม่ทันวันนี้ ไม่เป็นไรค่ะพรุ่งนี้ไปเลยค่ะ ร้านเปิดจนร้านปิดเรามีแจกร่มกันตลอดทั้งวัน แต่แอบกระซิบบอกก่อนว่าร่มของเรานะคะอาจจะอยู่ไม่ถึงเวลาสามทุ่มเวลาร้านปิด เพราะว่าจำนวนจำกัดแค่ หนึ่งพันสองร้อย คันเท่านั้นนะคะซื้อ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าวันนี้รับร่มไปเลยนะคะ มีแค่ หนึ่งพันสองร้อย คันเท่านั้นค่ะ และไม่พอค่ะทางร้าน Mister DIY ค่ะ มาพร้อมกับมาตรการและช็อปปลอดภัย เพราะความปลอดภัยของคุณค่ะคือหัวใจของเรานะคะ เราจะมีมาตรการก็คือให้คุณลูกค้าที่นะคะจะช็อปภายในร้านของเราค่ะ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านค่ะ รวมไปถึงนะคะมีเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย พร้อมกับบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยเพื่อความปลอดภัยค่ะ และเราจะมีการเว้นระยะห่างนะคะในการต่อแถวชำระเงินหรือว่าในการช้อปปิ้งนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง เมตรค่ะ พร้อมกับณบริเวณหน้าแคชเชียร์จะมีฉากกั้นพลาสติกกันด้วย เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้าเองค่ะช็อปแบบหายห่วงกันได้ที่ Mister DIY สาขาตลาดสดคลอง สิบสอง นั่นเองนะคะ และค่ะนะคะช่วงนี้ต้องขออนุญาตแนะนำทางร้านอย่างเป็นทางการค่ะร้าน Mister DIY ของเรานะคะก็เป็นบริษัท DIY นั่นเองค่ะ ที่มีอยู่ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ